พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม เป็นหุ้น Big Cap ที่แม้ว่าราคาจะกระเตื้องขึ้นมาในเช้าวันนี้ แต่ก็นับว่าเคลื่อนไหวอยู่ในระดับต่ำสุดในรอบกว่า หก ปี ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดบวกที่ สองร้อยเจ็ด บาท และขึ้นไปทำจุดสูงสุดได้ที่ สองร้อยแปด บาท หรือบวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่มูลค่าการซื้อขายก็หนาแน่นติดหนึ่งในห้าหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดบนกระดานหุ้นไทยในเช้าวันนี้ เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัทปตท.จำกัดมหาชน หรือ PTT บริษัทน้ำมันแห่งชาติของไทย ที่ราคาร่วงลงเป็นขาลงต่อเนื่องมาหลายปี ตามราคาน้ำมันโลก ย้อนไป แปด ปีก่อน ราคาน้ำมันโลกเคยอยู่ระดับ หนึ่งร้อย เหรียญต่อบาร์เรล ราคาหุ้นปตท.เคยขึ้นไปทำไฮถึง สี่ร้อยสี่สิบ บาทแต่วันนี้ราคาน้ำมันโลกหลุดต่ำกว่า สามสิบ เหรียญต่อบาร์เรล ทำให้ราคาหุ้นปตท.ลงมาเคลื่อนไหวบริเวณ สองร้อย บาทเท่านั้น สะท้อนจากผลการดำเนินงานของปตท.จากที่เคยมีกำไรแสนกว่าล้านบาทในปี ห้าห้า เหลือเพียง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทในปี ห้าเจ็ด ส่วน เก้า เดือนแรกของปี ห้าแปด มีกำไรสุทธิเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเท่านั้น ราคาหุ้นที่ดีดตัวขึ้นมาในวันนี้มาจากประเด็นการประกาศลอยตัวก๊าซ NGV ที่เริ่มมีผลตั้งแต่วันนี้ รวมไปถึงแผนการเปิดเสรี LPG ในระยะยาว ที่จะทำให้ราคาขายสะท้อนต้นทุนแท้จริงมากขึ้น จากที่ปตท.ต้องแบกรับภาระขาดทุนจากธุรกิจ NGV นับหมื่นล้านบาทต่อปี จะลดลงเหลือ สองถึงสามพัน ล้านบาทในปี ห้าเก้า จึงปลุกความหวังว่าผลการดำเนินงานจะดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแต่อย่างไรก็ตามหุ้นในกลุ่มน้ำมันเป็นหุ้นไร้เสน่ห์ ตราบใดที่ราคาน้ำมันโลกยังไม่มีแนวโน้มฟื้นตัว ซึ่งยังไม่มีใครบอกได้ว่าเมื่อไหร่ แต่ต้นทุนราคาน้ำมันโลกที่ต่ำที่สุดอยู่ที่ซาอุดิอาระเบีย ด้วยต้นทุนเพียงแค่ เก้า เหรียญต่อบาร์เรลเท่านั้น เมื่อสืบสัญญาณด้านเทคนิคจากนักวิเคราะห์ โบรก ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทย ธีรศักดิ์ธนวรากุล มองว่าตราบใดที่ราคาหุ้นปตท.ยังไม่เบรกผ่านแนวต้านสำคัญ สองร้อยสิบ บาทไปได้การเก็งกำไรควรจะเข้าซื้อเมื่อราคาย่อตัวมาที่แนวรับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท เพื่อลุ้นไปขายที่แนวต้าน สองร้อยหกถึงสองร้อยสิบ บาท และให้ขายตัดขาดทุนหากหลุด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาท